สวัสดีค่ะ คิดว่าหลาย ๆ ท่านคงจะเคยเจอปัญหานี้กันนะคะ ขอบ built-in ปริค่ะ หลังจากการใช้งานไปนาน ๆ แล้วเนี่ย เราก็จะเกิดปัญหาขึ้น วันนี้เราจะพามาดูวิธีการแก้แบบง่าย ๆ กันค่ะ อันดับแรกเราก็เริ่มจากการเช็ดทำความสะอาดนะคะ เช็ดไปเลยค่ะ หลังจากเช็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใช้ตัวนี้ค่ะ เป็นแท่งง่ายๆเลย ก็คือฉีดไป ฉีดไปตามรอยปริไป หรือว่ารอยที่ไม้มันบวมขึ้นมานะคะ เนี่ยค่ะ แต้มให้ทั่ว ส่วนที่เกินออกมานะคะ เราก็จะเอานิ้วขูดออก ใช้ปลายเล็บเราเนี่ยแหละค่ะ ง่ายดี เสร็จแล้วเราก็จะเช็ดทำความสะอาดกันอีกครั้งเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ ส่วนไหนที่เรายังเติมไม่เต็มอะค่ะ ก็เติมไปอีกรอบหนึ่ง ค่อยๆแต้มนะคะ เพื่อเก็บรายละเอียด เสร็จแล้วค่ะ ขอบ built-in ของเราก็จะกลับมาดูดีเหมือนเดิม